นี้มาปลูกยางนานะคะ จากที่ไปเอามาจากโคกเห็ดหลายต้นเติบ แต่ว่ารอดชีวิตมาสองต้นเนาะค่ะ เห็ดเชื้อเห็ดไส้กับโบโบมีเชื้อเห็ดขึ้นไหม เรียกมาลงดิน แต่ว่าแห้งโพดสิได้เอาน้ำมาหด เดี๋ยวเราก็จะลงไปทำการเก็บผักบุ้งต่อนะคะ ตอนนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยางนาสองต้น มันมีแต่อันห่มยูคา มีแต่ห่มยูคาเลยเฮ็ดให้อั่นบ่มีหม่องปลูกก็เลยปลูกมุ่งๆกันลงไป บัดนี้เลยเห็นหน่อไม้ มาหักเอาหน่อไม้ตัวบัดทีนี้หน่อนางดินเด้ ขุดหน่อไม้จะข้าว หน่อไม้ไม่ขั้น มื้อนี้ได้เสียมมานำ ได้หน่อนางดินมามื้อนั้นมันบ่ได้เสียมมา ขุดหน่อไม้กัน ตอนนี้ได้หลายหน่อแล้ว ได้หลายหน่อเติบว่าจะเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินเพราะว่าหน่อไม้ส้มหมดแล้ว ช่วงนี้ก็ยากยุ่งกับงานไร่งานนากับหาหญ้าเนาะครับ บางเที่ยออกมากะฟ้าวเฮ็ดเวียกบ่ได้ถ่ายคอนเทนต์อิหยังไว้เลยบ่มีอิหยังลงคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อใดว่างก็จั่งได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่เติบอยู่ เราก็ลงไปเรื่อยๆเนาะ